สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมาเครื่องบินทุกคนนะครับ โอ้โห คลิปนี้เราก็มาหาซื้ออะไรที่ เกษตรรุ่งเรืองสุรินทร์นะครับ ศูนย์คูโบต้าสุรินทร์ เนี่ย ลูกหมากที่แตก สามร้อยหกสิบห้าบาท โอ้โห ใครออกรถเนี่ย แอล ห้าสิบ โอ้โห ป้ายแดงเลยครับ อ๋อเขาล้างให้นะครับ ล้างให้แล้วก็ ขึ้นรถส่งเลยนะครับ ไปทางไหนครับลุง
ตาก
ไหนนะครับ
บ้าน บ้าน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 อะไรบ้านตะปู
อยู่สุรินทร์นี่บ่ โอ้โห บ้านอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน โห สวยงามมากเลยครับ ไม่กิ๊กเลย อยากได้สักคันหนึ่ง อันนี้ของแถมบ่
โอเค
หม้อหุงข้าว
ของข้าวร้อน
ติกน้ำร้อน อันนี้อะไร
ไอ้พวก ไอ้พวกเจพวกอะไร
ประเจ อ๋อ แถมประเจนะครับ นี่กระติกน้ำร้อนกับหม้อหุงข้าวแถมให้ โอ้โห ผานหก คันนี้เขาจะเอาผานกับโรตารี่นะครับ โอ้โห สวยมากเลย โรตารี่ครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถ คูโบต้าแม็กนะครับ เป็นรถมือสอง รถเกี่ยว สภาพดีมากเลยนะครับ เนี่ย ดี ซี เก้าสิบห้า เป็นมือสองนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ คันนี้ก็เก้าห้านะครับ เนี่ยเก้าห้า ดูสภาพครับสวยมากเลยนะครับ นี่ก็เก้าห้าเหมือนกัน ราคาน่าจะสูงอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นรถของศูนย์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถไถมือสองนะครับ รถไถอยู่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สี่สิบเจ็ดแรงม้าคันนี้สาธิต สองร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงเองนะครับ ใส่พานสี่ อ๋อคันนี้ก็รถสาธิตนะครับ คันนี้ห้าสิบแรง เป็นรถสาธิตเหมือนกัน คันนี้เก้าสิบห้า คันนี้น่าจะรถใหม่นะครับ คันนี้ยังไม่ได้ใช้งาน จอดไว้ฝุ่นเกาะหมดแล้วครับ คันนี้ใหม่ๆเลย เป็นรถตักนะครับ เนี่ยครับรถมือสองนะครับ จอดไว้นะครับจนยางแบนนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้ใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า ดี ไอ โอ้โห ใช้งานน้อยมากนะครับ เนี่ยยางแบนหมดเลยครับ คันนี้ก็ สี่สิบห้า นะครับ คันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมง สี่สิบห้า หนึ่งพันสิบสี่ชั่วโมง โอ้โห ดูยางครับ สี่สิบห้าเยอะมากนะครับเนี่ยข้างหน้าสามคันนี่ก็สี่สิบห้านะครับ ราคาน่าจะสูงอยู่นะครับเลย เหลือเยอะเลยนะครับ คันนี้สามสิบหกนะครับใช้งาน สี่ร้อยห้าสิบหกชั่วโมง โอ้ใช้งานน้อยมากนะครับ สามสิบหกแรง ดูสภาพครับ สวยๆเลย ใช้งานน้อย คันนี้ก็สามสิบหกนะครับ แล้วก็คันนี้สามสิบหก คันนี้ใช้งาน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง ยางโลนแล้วครับ สามสี่ก็มี เนี่ยสี่สิบเจ็ดคันนี้ใหม่ๆเลยครับ จอดไว้จนฝุ่นเกาะหมดเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อยครับสามสิบหกแรง หนึ่งพันห้าสิบสี่ชั่วโมง โอ้สภาพสวยมากนะครับ สามสิบหก ข้างหลังก็มีนะครับ รถเกี่ยวทั้งรถไถนะครับ ส่วนมากจะเป็น แอล ยี่สิบหก นะครับข้างหลัง ผ่านมือสองก็มีครับ สองสี่หก เอฟ เยอะแยะเลย อันนี้ก็สามสิบหกแรง เอ็ม ห้าพัน นะครับ สามคัน ฝั่งนี้ สี่สิบห้าแรง โอ้สี่สิบห้ารู้สึกว่าจะเยอะนะครับอยู่นี่ นี่ก็สี่สิบห้า เดี๋ยวไปดูสี่สิบเจ็ดนะครับ คันนี้ สี่สิบเจ็ด แรง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ชั่วโมง โอ้โห คันนี้ไม่เห็นชุดด้านหน้านะครับ น่าจะถอดออกหรือเปล่า สามสิบหก ดูครับ จอดจนยางแบนหมดนะครับ คันนี้ แปดร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมง โอ้โห เนี่ย อันนี้จะเป็นรถสาธิตนะครับ คันน้อยๆ แล้วก็ เจ็ดสิบ คันนี้ สี่สิบห้า โครงใบมีดดันอยู่ข้างบน โอ้ คันนี้สภาพสวยมากเลย แปดร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมง โอ้ ดูยางครับ ใหม่ๆเลย นี่ครับ ยางใหม่เลยครับ ตรงนี้ก็มีอีกสามคัน สามสิบหก แรงม้า คันนี้ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ชั่วโมง ว้าว สภาพนี่ ดูดอกยางครับ ใหม่ๆเลย คันนี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า ชั่วโมง สภาพนี่สุดยอดเลย คันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมง ตาเอาคันไหนตา
เอาอะไรมาซ่อม
เอาอะไรมาซ่อม ไม่เอาคันใหม่บอก
ไม่ไหว
ตาใช้รุ่นไหนอยู่ตา ใช้รุ่นไหนอยู่ สามหก โอ้อันนี้โรตารี่ใหญ่เบิ่มเลย เนี่ยน่าจะใส่รถเราได้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สองร้อยยี่สิบ น่าจะสองเมตรยี่สิบนะครับ ใส่รุ่นหกสิบขึ้นไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูโรงข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็มีรถเกี่ยวรถแมคโครอยู่ มือหนึ่งหรือมือสองเนี่ย ยูสามสิบห้า อ๋อรถสาธิตนะครับ เป็นรถสาธิต คันนี้ มีตู้แอร์ด้วยนะครับ รุ่นอะไรเนี่ย ยู ห้าสิบห้า โอ้โหคันนี้มีตู้แอร์นะครับใหญ่ขึ้นมาครับ คันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ ยู สามห้า ยู ห้าสิบห้า ก็จะมีตู้แอร์ อันนี้ก็ ยู ห้าสิบห้า ไม่มีตู้แอร์ ก็ใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยใหญ่อยู่เหมือนกัน เอ็ม แปดสิบห้า ตัวนี้ เอ็ม เก้าห้า โอ้ คล้ายๆกันเลยครับสองรุ่นนี้ ดี ซี เจ็ดสิบ รถเกี่ยวข้าวครับแบบกรอกกระสอบ ตัวนี้ก็ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับแบบถังอุ้มนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กมาอีกนะครับสามสิบสองแรงม้า เล็กๆกระทัดรัดดีนะครับ คันนี้ก็ห้าสิบ มีตัวคีบด้วยนะครับ เครื่องคีบอ้อย สามสิบสองแรง ตัวนี้ห้าสิบ โอ้ใส่ปลายครับ ต่อปลายขึ้นข้างบนปลายท่อนะครับ สวยดีนะครับ รับรถสิบเอ็ด อ๋อคันนี้น่าจะมีคนจองแล้วนะครับ รับรถวันที่สิบเอ็ดเดือนห้า นี่ก็วันที่สิบสองแล้ว ยังไม่ได้มาเอา โอ้สวยมากเลยครับห้าสิบเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ จะไปทำรถเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้ไปไถนากันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ